เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นดังของหงแดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ นิเชาแนะบ็อบบี้อยู่หงส์ต่อ ทาสแมวแค้นจัดตามกดดันซูม่าถึงแอนฟิลด์ ฟานไดเทนสร้างสถิติใหม่หลังเกมหงแดงล้มขุนค้อน สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะมานำเสนอข่าวสารที่เกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสิร์ฟให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ นิเชาแนะบ็อบบี้อยู่หงส์ต่อ ริวัลโด้ ตำนานนักเตะชื่อดังทีมชาติบราซิล ออกมาแนะนำโรแบร์โต้ ฟีร์มีโน กองหน้ารุ่นน้อง ขอให้อยู่ต่อ และอย่าเพิ่งย้ายออกจากลิเวอร์พูล สโมสรดังในพรีเมียร์ลีก หลังจากที่ได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนา ยักษ์ใหญ่จากลาลีกาสเปน ตามรายงานของ ลิเวอร์พูลเอ็กโคเตะวัย สามสิบ ปี ได้รับการทาบทามจากบาร์ซ่ามาสักพักใหญ่ หลังจากที่ฤดูกาลนี้เจ้าตัวถูกลดบทบาท ไม่ค่อยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับ ทัพหงแดงเท่าที่ควรนัก แถมยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน รวมทั้งฟอร์มอันโดดเด่นของดิโอโก้โชตา และการมาร่วมทีมของหลุยส์ ดิอาซดาวเตะตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา และสามารถ ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วจนสามารถสร้างความประทับใจให้กับเจอร์เก้น คล็อปป์ บอสใหญ่แห่งทีมแอนฟิลด์ ได้ และในตอนนี้ ดิอาซก็ได้เป็นกำลังหลัก ในตำแหน่งเกมรุกอยู่ในตอนนี้ อย่างไรก็ตามริวัลโด้ก็ได้ออกมาเตือนฟีร์มิโนว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจในเรื่องนี้ ขอให้อยู่สู้ต่อ พร้อมกับกระตุ้นให้เขากลับมาพิสูจน์ตัวเองให้ได้อีกครั้ง โดยกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าโรแบร์โต ฟีร์มิโนได้สูญเสียตำแหน่งไปให้กับดิโอโก้ โจตาในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูล และตอนนี้ก็มีหลุยส์ ดิอาซเข้ามาเป็นกำลังหลักให้ทีมอีกคนที่เข้ามาขวางทางเขาอยู่ มันทำให้ใครหลายๆ คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาควรที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อไม่ให้สูญเสียตำแหน่งในทีมชาติบราซิล ในการที่จะไปลงเล่นฟุตบอลโลก ที่กาตาร์ปลายปีนี้ แต่ผมก็ไม่เห็นด้วยนะ เมื่อเขาหายจากอาการบาดเจ็บแล้ว เขาก็ควรที่จะต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูล เพราะเขายังเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ การเซ็นสัญญาย้ายทีมในช่วงใกล้ฟุตบอลโลก แบบนี้มันคือความเสี่ยงเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีใครการันตีได้ว่า คุณจะได้ลงออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับ ต้นสังกัดใหม่ ทาสแมวแค้นจัดตามกดดันซูม่าถึงแอนฟิลด์เคิร์ต ซูม่าปราการหลังทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดยังคงตกเป็นเป้าโดนโจมตีไม่เลิกกรณีเตะแมวโดยล่าสุดนัดที่ทัพขุนค้อน บุกมาเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลเมื่อคืนวันเสาร์ที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมา ดาวเตะ ผิวสีถูกตามหลอกหลอนด้วยข้อความที่ปรากฏบนเครื่องบินเหนือสนามแอนฟิลด์ ซูม่าเคยสร้างวีรกรรมเอาไว้ด้วยการก่อคดีทำร้ายสัตว์เลี้ยงของตัวเอง และโดนประณามอย่างหนักหลังมีวิดีโอที่น้องชายของเขานำมาเผยแพร่ด้วยอารมณ์ที่ขบขัน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต่อมา ในประเด็นดังกล่าวนั้นซูม่าถูกเดอะแฮมเมอร์ ลงโทษด้วยการปรับเงินขณะที่น้องชายของเขาซึ่งเป็นนักเตะเช่นกันก็โดนดาเกแนมแอนด์เลดบิด ต้นสังกัดทำการลงโทษด้วยอย่างไรก็ดีล่าสุดกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของขุนค้อนก็ยังโดนเป็นเป้าโจมตีอย่างไม่ลดละเมื่อปรากฏเครื่องบินเหนือสนามแอนฟิลด์โชว์ข้อความว่าชีวิตแมวสำคัญล้อเลียนประโยคการรณรงค์ต่อต้านการเหยียดสีผิวว่า ชีวิตคนผิวสีสำคัญ ในขณะเดียวกัน ปราการหลังร่างยักษ์ ของขุนค้อนก็โดนแฟนบอลหงแดงส่งเสียงล้อเลียนว่า เมียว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  เมียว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  จากบนอัฒจันทร์ ในยามที่เขาได้สัมผัสฟุตบอล ฟรานไดเทรนต์สร้างสถิติใหม่หลังเกมหงส์ล้มขุนค้อน หลังเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ขุนพลเดอะเรดแมชชีน เปิดบ้านกำลับเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์คว้าสามแต้มสำคัญมาครองได้ตามที่ตัวเองต้องการ และในเกมนี้ก็มีสถิติต่างๆเกิดขึ้นมากมายส่วนจะมีอะไรนั้น มาตามดูกันชัยชนะ หนึ่งศูนย์ เหนือเวสต์แฮมที่แอนฟิลด์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นชัยชนะในเกมที่หกร้อยของทัพหงส์แดงในยุคพรีเมียร์ลีกซึ่งทำให้ลิเวอร์พูล กลายเป็นสโมสรที่สี่ที่สามารถทำสถิตินี้ได้โดยก่อนหน้านั้นมีอยู่สามสโมสรที่ทำได้นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและเชลซี เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทำแอสซิสต์ที่สิบเอ็ดในฤดูกาลนี้ได้จากการจ่ายให้ซาดิโอ มาเน่ยิงประตูได้ในเกมล่าสุดและทำให้เขาขยับแซงโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพื่อนร่วมทีมขึ้นไปเป็นอันดับที่หนึ่งในตารางแอสซิสต์ของพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อย จากการที่แอสซิสต์ได้ในเกมดังกล่าว ทำให้ในตอนนี้เทรนต์ทำแอสซิสต์รวมทุกรายการไปแล้วสิบหกแอสซิสต์ ทำให้เขาทำลายสถิติแอสซิสต์สูงสุดใน ฤดูกาลเดียวของเจ้าตัวลงได้เป็นที่เรียบร้อย โดยก่อนหน้านั้น เทรนต์ทำสถิติได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้า แอสซิสต์ในฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า และ สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ เวอร์กิล ฟานไดจ์ ทำสถิติที่สุดมหัศจรรย์ในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เมื่อเขาไม่แพ้ใครเลยในที่แอนฟิลด์ตลอด หกสิบ เกมที่เขาลงสนามรับใช้หงส์แดง และถือว่าเป็นสถิติใหม่ในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย โดยตลอด หกสิบ เกมที่ผ่านมาที่ปราการหลังชาวดัตช์รายนี้ลงสนามเฉพาะในแอนฟิลด์ ไม่เคยลิ้มลิ้มรสแห่งความพ่ายแพ้ โดยพาทีมชนะ ถึง ห้าสิบสอง เกมและเสมอ แปด เกม ทำลายสถิติของลีชาร์ป ตำแหน่งตำนาน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำไว้ได้อยู่ที่ ห้าสิบเก้า เกมลงเป็นที่เรียบร้อย ซาดิโอ มาเน่ทำไป ห้า ประตูจาก ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก โดยในตอนนี้ เจ้าตัวยิงไปแล้ว สิบสอง ประตูในฤดูกาลนี้ แถมยังรักษาสถิติที่แข็งแกร่งในยามที่เขาเจอกับ ทัพขุนค้อนได้อีกด้วย โดยเป็นการยิงขุนค้อนได้ถึง หก ประตูจากการเผชิญหน้ากันถึง เจ็ด ครั้งหลังสุด เจอร์เก้น คล็อปป์ยังทำสถิติที่น่าสนใจได้อีกต่อไป เมื่อเขาไม่แพ้ให้คู่แข่งทีมเดิมซ้ำๆแบบเย่าเยือน เกมแรกที่ดวลกับขุนค้อน คล็อปป์พาลูกทีมบุกไปพ่ายมาก่อนในเกมแรก ด้วยสกอร์ สองประตูต่อสาม และเมื่อกลับมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ พวกเขาก็พา ทัพหงส์แดง ถอนแค้นเฉือนชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากสถิติดังกล่าว หมายความว่ากุนซือชาวเยอรมันรายนี้ยังไม่เสียสถิติในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารสดใหม่ทุกวันจากป๋องเดลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการทุกการติดตาม สวัสดีครับ